สวัสดีค่ะ ชื่อเยลนะคะ เบญจพร ขวัญเงินค่ะ ธุรกิจที่เราทำนะคะ บริษัท GPY จำกัด สินค้าหลักของเรานะคะ ฟองฟู่ ฟองเต้าหู้ทอดกรอบค่ะ มีวันหนึ่งค่ะอาม่าของเพื่อนนะคะได้ซื้อขนมมาฝาก ขนมตัวนี้มันคือฟองเต้าหู้ทอดกรอบ ซึ่งเรากินแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอร่อย จะรู้สึกว่าลองขายกันดูไหมตัวเนี้ยอย่าว่ามันแปลกมันใหม่ มันเป็นอะไรที่ตลาดยังไม่เคยขาย เพราะว่ากินแล้วมันว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feeling คล้ายๆกับเหมือนกินหนังไก่ทอดกรอบ แต่มันไม่ได้อ้วน แล้วโปรตีนสูง ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ เนื่องด้วยของเราอะค่ะเป็นโรงงานผลิตขนมที่สามารถรองรับกำลังการผลิตได้มากถึง 40,000 ซองต่อวันค่ะ มีมาตรฐานครบทุกอย่างค่ะ มีทั้งอย. GHP HACCP แล้วก็ HALAL ค่ะ แล้วก็เรายังมีถึง USFDA สามารถส่งออกประเทศอเมริกาได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญโรงงานเราอะค่ะ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสินค้าทอดกรอบอบกรอบทุกชนิดค่ะ เราเติบโตมาจากออนไลน์ ดังนั้นบริษัทของเราค่อนข้างเชี่ยวชาญทางด้านการทำตลาดออนไลน์ค่อนข้างมากค่ะ ปัจจุบันหลังจากที่เราได้ยิง ad ขายโฆษณาทาง Facebook หรือออนไลน์ต่างๆอะค่ะ มีลูกค้าต่างชาติค่อนข้างมาก เรามีการส่งออกทางอ้อมค่ะ ลูกค้ามาสั่งในเพจ Facebook หรือในช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ แล้วก็ซื้อกลับไปค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินโด เกาหลี ไต้หวัน ญี่ปุ่น หรือว่าอเมริกา ส่วนปัจจุบันนะคะ เราเริ่มจากการทำออนไลน์ใช่ไหมคะกำลังจะขยับมาทำออฟไลน์ แล้วก็ส่งออกหรือว่าเข้า Modern Trade ค่อนข้างมากขึ้นในช่วงปัจจุบัน ธุรกิจที่ผ่านมาอุปสรรคที่เจอเลยนะคะ คือเรื่องของต้นทุนค่ะ ต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูง ต้องบอกว่าเป็น raw material ตัวนี้ค่ะ มันค่อนข้างพิเศษเป็นสเปคที่เรา customize ขึ้นมาพิเศษไม่เหมือนใคร ดังนั้นอ่ะมันจะมีความแบบ ราคาแพงนิดนึง แต่ว่าพอเวลาเราขายลูกค้าก็จะมีแบบคำถามว่า ทำไมราคาสูงจัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เมื่อลูกค้าได้ชิม ทุกคนก็จะบอกว่าอร่อย มันคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย ดังนั้นไม่ว่าต้นทุนมันจะสูงขนาดไหนเราจะพยายามไม่ลดคุณภาพลงมา เราจะคงคุณภาพไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้ลูกค้าได้กินของที่อร่อยแล้วก็ดีที่สุด แรกเริ่มเนี่ยเยลได้ไปออกบูธกับทาง Exim Bank ที่ธนาคารวันนั้นน่าจะเป็นวันครบรอบ 29 ปีของธนาคาร คือเราด้วยความที่ยังไม่ได้ชำนาญตลาดออฟไลน์มากเยลก็เอาไปแค่ประมาณ 150 ซอง แต่ปรากฏว่าทุกคนน่ะรู้จักฟองฟู่มาก่อนอยู่แล้ว ดังนั้นไอ้150 ซองที่เอาไปอะค่ะมันหมดภายในชั่วโมงเดียว แล้วก็รู้สึกว่าการมาร่วมงานกับ Exim Bank อะค่ะเป็นมิตรที่ดีมากๆ แล้วก็ happy มากๆค่ะ การเข้ามาในวงจรของ Exim Bank ครั้งนี้รู้สึกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ดีมากๆค่ะ สิ่งที่อยากฝากกับคนที่ทำธุรกิจหรือเพิ่งเริ่มนะคะอยากจะบอกว่าสู้ๆแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำจริงๆนะคะและที่สำคัญต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเราต้องคงคุณภาพหรือว่าทำให้มาตรฐานเราอะคงที่และดีที่สุดให้ได้